สวัสดีครับพบกับผมพี่ชายเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool พบกันอีกครั้งในเรื่องราวของ robotic นะครับ cleaning swimmingpool นะครับ Water Bot นะครับในตอนที่2นะครับในการใช้งานจริงนะครับของหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ ที่คุณปีชาการันตีว่านะครับถูกที่สุดนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นอเมริกันสายพันธุ์แท้นะครับ โอเควันนี้เรามาลองปล่อยลงสายดูว่านะครับราคาถูกแบบนี้ทำงานได้ดีไหมนะครับถ้ามันทำงานได้ดีนะครับภายใต้ราคาที่ถูกนะครับมันก็ผ่านถูกต้องไหมครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูว่ามันผ่านไหมนะฮะ โอเคลองกันเลยนะฮะ วิดีโอจะไม่มีการตัดต่อให้ทำงานกันจริงๆไปเลยนะครับยาวๆนะโอเคเดี๋ยวเราลองปล่อยลงในสระกันเลยนะฮะ โอเค โอเค นะครับตอนนี้อยู่ในน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามานะครับดูที่ตัว power supply กันนิดหนึ่งนะครับ ทุกครั้งที่เปิดใช้งานนะครับเราอย่าลืมนะครับ ตัวเช็คนะครับ switch on off ตัวนี้นะ โอเค เปิดไปที่1นะครับโอเคเปิดได้ยังแต่นี่เปิดที่1แล้วนะโอเค ดู cycle time นะครับ ถ้าสระขนาดใหญ่นะครับ cycle time ก็นะครับให้เลือกที่ตัว 2 นะครับ สระขนาดเล็กก็1ชั่วโมงก็พอนะโอเค นี่เพื่อนๆเนี่ยผมลองที่ cycle time 1ก่อน นะครับแล้วก็เปิดนะครับ start ตรงนี้ได้เลยนะ โอเค พอเปิด start นะครับตัว นะครับ run ก็จะเห็นนะครับก็จะเห็น run นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูหุ่นยนต์กันนะ สตาร์ทแล้วนะ โอเค ทำไมพี่ยังนิ่งอยู่ เดี๋ยวต้องรอพี่นิดหนึ่งโอเคไปแล้วครับ โอ เคปล่อยปลายสายให้พี่นิดนึงโอเค ไปแล้วครับ แล่นฉิวไปแล้วครับโอ้โห สุดยอดมาก เดี๋ยวเราดูกันไปนะครับ ยาวๆนะ ก็จะเดินประมาณนี้นะครับก็ หุ่นยนต์ประเภทนี้ก็จะ ไม่ได้มีท่วงท่าที่นะครับ ตรงดิ่งอะไรนะครับมากนักนะครับ แต่ว่าสระว่ายน้ำเล็กๆนะครับหน้าที่หลักของเขานะครับที่ผมย้ำนะครับในทุกตอนที่ผมคุยเรื่องหุ่นยนต์ คือให้เขาทำความสะอาดนะครับ รุ่นที่ทำความสะอาดพื้นนะครับอย่างเดียวนี้นะครับผมชอบมากนะครับ ไม่ต้องไปวุ่นวายนะครับไม่ต้องไป concern ว่าโอเค you จะปีนหรือ you จะไม่ปีนนะครับอันนี้ไม่ปีนแน่นอนนะครับทำความสะอาดพื้นเนี่ย นะครับหมดจดอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นปัญหาหลักนะครับตะกอนส่วนใหญ่นั้นก็ตกลงไปที่พื้นอยู่แล้วนะครับแต่โอเคนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าโอเคมันมีรุ่นที่ปีนผนังได้นะครับรุ่นที่ปีนผนังได้โอเคราคามันก็สูงเกินไปนะครับถ้าใครคิดว่าโอเคแบบนั้นมันเหมาะสมกับฐานะก็เลือกใช้นะครับแต่ว่าสำหรับผมแล้วมันไม่ค่อยจำเป็นนะ โอเคแต่มีขายนะครับมี ตัวละเป็นแสน2 แสน3 แสนก็มีนะครับแต่วันนี้เรากำลังคุยกันถึงนะครับ robotic ที่ราคานะครับ ถูกสุดๆนะครับในประเทศไทยกับการใช้งานได้จริงทำความสะอาดพื้นได้จริงแบบนี้นะ โอเคเดี๋ยวสักหน่อย นะครับเดี๋ยวจะจับขึ้นมาดูว่าโอเคทำงานแค่ระยะเวลาเท่านี้นะครับเขาได้ตะกอนนะครับมามากเท่าไหร่นะครับติดอยู่ในถุงกรอง พื้นของเรานั้นสะอาดนะครับมากเท่าไหร่นะฮะ โอเคถ้าเรามีผู้ช่วยนะครับแบบนี้นะครับ ในบ้านนะครับ ไม่ต้องไปจุกจิกวุ่นวายปล่อยให้เขาทำงานของเขาไปนะครับ มันจะเดินเป๋ไปเป๋มามันก็ช่างมันนะฮะ โอเคพอถึงเวลานะครับซึ่งเขาทำที่นะครับเครื่องมันกำหนดนะครับมันก็จะนะครับหยุดทำงานของมันเองนะครับแต่นิดนึงนะครับเวลาที่เรา โอเค power supply นะครับ การใช้งานจริงๆนะครับควรให้ห่างจากกรอบสระมากกว่านี้นะครับอันนี้ผมทดลองให้ดูเท่านั้นเองนะ ให้ห่างมากกว่านี้เพราะว่าบางทีเนี่ยหุ่นยนต์ถ้ามัน สายมันตึงเมื่อไหร่มันก็จะดึงนะครับล้างตัว power supply นี้ตกลงไปในน้ำซึ่งก็มีราคาแพงนะครับมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์ โอเคในชุดนี้นะครับแน่นอนนะครับหุ่นยนต์นะครับ ไฟที่เป็นอาวุธนะครับจากตัวนี้เป็นต้นไปนะครับ มาที่สายเนี่ยก็จะเป็นไฟ นะครับ DC 24 โวลต์นะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับลูกค้าหลายท่านนะครับเป็นกังวลนะปลอดภัยแน่นอนนะครับของทุกยี่ห้อนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้นะครับ มาตรฐานจาก USA นะครับก็นะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะ โอเค ดูกันไปนะครับนิดนึง นะ ทำงานมาได้ประมาณนะครับ2 นาทีได้นะ เดี๋ยว ผมจะลองนะครับจับขึ้นมานะครับเราสามารถออฟเครื่องได้ก่อนนะครับเวลาที่กำหนดถ้าเราดูว่าโอเคมันสะอาดดีแล้วนะก็ ดึงขึ้นมาได้นะครับโอเค นะเดี๋ยวกลับมารอบนี้เดี๋ยวดึงขึ้นมาดูว่าโอเค ตะกอนใน ถุงผ้านะครับมีเยอะมากน้อยเท่าไหร่ การทำงานแบบที่เป็นถุงผ้าแบบนี้นะครับการฟุ้งของตะกอนนั้น นะครับมีน้อยกว่านะครับแบบอื่นนะครับโอเคสำหรับใครที่เคย ใช้หุ่นยนต์แบบหลายๆตัวแบบหลายๆโมเดลหลายยี่ห้อเนี่ยเหมือนผมเนี่ย ก็จะเข้าใจดีนะครับวันนี้ราคาถูกแพงไม่สำคัญ ถูก นะครับใช้ไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์แต่วันนี้นะครับถูกและดีมีที่นี่นะครับ ฝากติดตามนะครับในตอนถัดไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะดึงเขาขึ้นมานะฮะ กำลังมาแล้ว โอเค ตอนนี้ผมหยุดนะครับหยุดหุ่นยนต์ไว้นะครับผมจะดึงขึ้นมานะ โอเค เวลาที่อยู่ในน้ำนะครับเราสามารถดึงเขาโดยสายตัวนี้ได้เลยนะโอเค แต่เมื่อไหร่ที่เรานะครับ ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ ก็ต้องดึงตัวที่เป็นตะขอตัวที่นะครับเป็นตัวจับนะโอเคดึงขึ้นมาแบบนี้นะโอเค ก็จะสามารถจับได้ทั้งสองด้านนะครับโอเค โอเค ขึ้นมาข้างบนเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะเห็นตะกอนนะครับ ติดอยู่นะครับข้างในนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับใช้เวลาทำงานแค่แป๊บเดียวนะครับ ก็จะได้ตะกอนนะครับ ซึ่งมีความละเอียดสูงแบบนี้นะครับ แน่นอนถ้าตะกอนใหญ่กว่านี้ก็นะครับ ยิ่งจะได้ตะกอนติดในนี้เยอะนะครับ เพราะนั้นนะครับ เสร็จแล้วทุกครั้งนะครับ ก็จะลืมดึงออกนะครับ แล้วก็ถอดออกไปล้างนะครับทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้ก็แกะง่ายๆนะ โอเค ตัวนี้เลยนะ โอเค นี่ครับเป็นตะกอนที่ละเอียดมากนะครับ สามารถดักตะกอนได้นะครับ ถือว่านะครับ สุดยอดมากนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคากันเลยทีเดียวกับ robotic นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมเคยเล่นนะครับมาแล้วหลายยี่ห้อนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ น่ารักสุดๆนะครับสำหรับคนไทยนะครับ เข้าถึงได้นะครับ อย่างง่ายดายมากที่สุดนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีเงินนะครับ เยอะแยะนะครับ ก็เป็นเจ้าของนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ได้นะครับ high technology นะครับจาก low cost นะครับ วันนี้นะครับสัมผัสได้แล้วนะครับ ลูกค้าทั่วประเทศนะครับ อย่าลืมโทรเข้ามาสั่งจองนะครับ 025081326-7 เช่นเคย มีที่นี่ที่เดียว WinwinPool สวัสดีครับ